อย่าลืมกดไลค์และกด See First FANPAGE ของ Volleyball Home ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ด้านล่างของคลิปใน YouTube กันด้วยนะครับ คอมเมนต์กันด้วยนะคะนะฮะแพนจะอ่านทุกคอมเมนต์เลย สวัสดีค่ะทุกคนแพนเองค่ะ ก็วันนี้นะคะก็มีอีกหนึ่งชาตินะคะที่ประกาศ สิบสี่ รายชื่อลุยศึกโอลิมปิกคัดรอบแรกนะคะ ก็คือทีมชาติตุรกีค่ะอ่ะ สิบสี่ รายชื่อมีใครกันบ้าง แพนดูคร่าวๆแล้วก็คือน่าจะเป็นชุด วี เอ็น แอล นี่แหละค่ะ ยกกันมาทั้งทั้งชุดเลยนะ โอเค เราไปดู สิบสี่ รายชื่อสุดท้ายกันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งแพนก็จะแยกออกเป็นตำแหน่งตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะ ตำแหน่งแรกนะคะ ตำแหน่งเซตเตอร์ก็จะมีแคนซูออสเบค่ะ แล้วก็เซตเตอร์อีกหนึ่งคนจะใช้เป็นเอสกี้ดิลิกค่ะ ตำแหน่งต่อไปตำแหน่ง opposite spiker นะคะ ก็จะมีคนแรกน้องหนู Ebrar Karakurt ค่ะ อืม คนนี้ก็นี่แหละค่ะ ตัวทำแต้มหลักของตุรกีเลยนะ คนที่สองคือเมอร์เยมบอสค่ะ แล้วก็คนที่สามก็คือกอสเดยูมัสค่ะ ตำแหน่งต่อไปตำแหน่งตัวตบหัวเสานะคะ หรือว่า outside hitter ก็จะมีคนแรกก็คือแฮนเดบาลาดินค่ะ คนที่สองก็คือซีมาเออร์จานค่ะ คนที่สามก็คือฟัตมายิลดิลิมค่ะ แล้วก็คนสุดท้ายก็คือเมอร์ลี่อิสมาโลกูค่ะ ตำแหน่งต่อไปนะคะ ตำแหน่ง middle blocker เข้าไป สาม คนเองนะ ก็จะมีคนแรกอีดาเออร์เดมค่ะ คนที่สองก็คือคูบาเอ็กมันค่ะ ส่วนคนสุดท้ายก็คือซีรากูเนสค่ะ ส่วนตำแหน่งสุดท้ายนะคะ ตำแหน่งลิเบโรคนแรกก็คือซิมเก้คอสค่ะ แล้วก็อีกคนนึงก็คือไอรินซาริออกลูค่ะ อืม ครบแล้วค่ะ สิบสี่ รายชื่อของทีมชาติตุรกีนะคะ ถือว่าคาดเดาได้ไม่ยากนะคะ เพราะว่าเฮดโค้ชกุยเดติเนี่ยเขาก็จะใช้เด็กชุดนี้เป็นหลักเนาะ อืมสำหรับใครที่รอรายชื่อของทีมชาติโปแลนด์ เปอร์โตริโก แล้วก็เซอร์เบียเนี่ย ก็คือรายชื่อยังไม่ออกนะคะ แพนก็ recheck ทั้งวันเลยนะ คือเห็นเขาโพสต์ในกลุ่มเนี่ย แพนก็ต้องไป recheck กับเว็บสมาคมของแต่ละประเทศด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเออเห็นรายชื่อมันเราก็แบบมานั่งทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่ใช่รายชื่อ final จริงๆก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอให้ทางสมาคมของแต่ละประเทศเนี่ยเขาประกาศออกมา แพนก็จะรีบมาบอกเพื่อนๆเลยค่ะ ก็คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับ สิบสี่ รายชื่อของทีมชาติตุรกีบ้าง พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้แพนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。